สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง <laughs> อ่าสวัสดีครับผม <laughs> โอ้เจอกันทีไรฮาทุกทีครับพี่น้อง
นึกว่าสวัสดี สวัสดีครับ ก็สวัสดีทางนู้นผมสวัสดีทางนี้ครับ
โอ้เปิดคลิปมานี่ฮาเลยครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมมงคลซาวแล้วก็
สรอกกราวคันยืนครับ
โซกราวคันยืนครับ
ครับผม
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาฟาร์ม ก็ฟาร์มที่ใกล้บ้านมาครับ ฟาร์มใหญ่อยู่นะ
บ้านนาบ้านเราครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ฟาร์มบ้านนาบ้านเราครับพี่น้อง
ฟาร์มไม่รู้ไม่รู้เขาเลี้ยงอะไรนะครับ ที่นี่แต่ว่า
นี่
เป็นจุดพักผ่อนนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับผม
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ อ่าติดต่อไปยังเฮียแล้วครับ ก็ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าฟาร์มแล้วครับ ฟาร์มบ้านนาบ้านเราเดี๋ยว เอ่ออยากรู้ว่าข้างในนี่ มีอะไรแล้วก็เขาทำเกี่ยวกับอะไรครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปชมข้างในครับ พี่น้อง เอ่อ สำหรับฟาร์มบ้านนาบ้านเรานี่ก็ตั้งอยู่ที่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านไผ่ลวกครับ เส้นเส้นกระสัง ฝั่งนี้ไปกระสังครับ มาจากอำเภอกระสัง ฝั่งนี้ก็เอ่อไปบ้านลำดวนครับ
เราคันยืนสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็พามาอยู่ที่ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับ
นี่ครับ วันนี้ผมก็มากับเซาะกราวคันยืงครับโอ้โห
ช่วงนะครับ การเดินรีวิวครับผมนะครับ มงคล Channel ครับผมนะครับ ก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเมื่อกี้สวัสดีกันฮาไปแล้วบรรยากาศภายในกันนะครับ ว่า
ไป
มันเป็นยังไงนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศภายในนะครับ
ครอบดูก่อน
ที่เราเข้ามานะครับโอ้โหนะครับ
ก๊อกก๊อก
ตอนนี้ก็ยังเป็นเอ่อ
<laughs>
ฟาร์มปิดอยู่เนาะนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าทาง
ใช่ครับ
เอ่อร้านนะครับ อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำได้นะครับ
ใช่ครับผม
โดยมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยนำทางนะครับ นี่ฮะ งดเดินภายในสวนนะครับ
ก็ช่วงนี้อย่างว่าครับ ก็ต้องทำตามมาตรการ
ครับผมตามมาตรการที่เขากำหนด
ครับผม ช่วงนี้เป็นเอ
ฟาร์มบ้าน่นาบ้านเรา
อ ช่วงปิดครับ
โอ้เข้ามา
แต่
เจอดอกซากุระ
ผมก็ได้ขออนุญาตไปทาง อ่าเจ้าของฟาร์มบ้านนาบ้านเราแล้วครับ
ครับวิว
นะ
สวยมาก
อู้
อันนี้ต้นซากุระครับผม
ผมมาถึงญี่ปุ่นแล้วพี่น้อง
นี่
<laughs>
แค่เดินเข้ามานะครับภายในนะครับ
โอ้โห
ตรงนี้นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือ เขาปลูกอินทผลัมนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เราติดต่อไว้หรือเปล่าสวัสดีครับผมนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น่าจะเป็นคุณแก้วเนาะนะครับที่ทางพี่สามารถนะครับ
อ๋อ
บอกไว้นะครับ ว่าจะพาเราเดินชมสวนเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวัดอุณหภูมิก่อนเนาะครับผมนะครับ โอ้ปกติครับผมนะครับ ไม่มีโควิดครับผมโควิด
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่แก้วเนาะ
โอ้ผมปกติอยู่ครับ <laughs> ไป
นะครับแล้วเราก็
ตอนนี้เราก็ได้อะไรนะ
ได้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 มัคคุเทศก์
คนเดิน <laughs> มัคคุเทศก์
ครับผมไกด์นะครับเรียกว่าไกด์นะครับพาเที่ยวแล้วนะครับพาไปช้มนะครับ
โอ ไป อ่า
ครับผมโอ้มีน้ำด้วยนะครับโอ้พี่สามารถ้แกอันนี้มาบอกแล้วว่า
อ๋อมีน้ำให้ด้วยโอ เฮียเมื่อกี้เฮียโทรมาหรือเปล่าครับ
มี สองสองคนครับผมนะครับ
สองครับผม
น่าจะเป็นน้ำน้ำ
น้ำจากอินทผลัม
อ๋อ
อินทผลัมครับผมโอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมจะได้กินนะครับ
ใช่ใช่
ถ้ามารีวิวทุกวันนี้ได้กินทุกวันนะครับ
<laughs>
อันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ อีกท่านหนึ่งนะชื่ออะไรครับผม
ตักค่ะ
น้องตักพี่ตักไม่รู้แหละน้องตัก
อ๋อตัก
<laughs> น่ารักครับผมนะครับ
<laughs> โอ้เปิดให้ขอบคุณครับผม
นี่นะครับ มีการเปิดให้ด้วยนะครับขอบคุณ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ
อันนี้เป็น น้ำอินทผลัมนะครับ
ผลสด
แล้วก็ลูกอิน
อ่าผสมโซดาค่ะ
ผสมโซดาอ๋อนะครับนี่นะครับ
อ๋อ
เป็นของแบรนด์เราเลยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อของบ้านนาบ้านเรานะครับนี่นะฮะ
น้องแกะไม่ได้มันยากยาก
อ๋อนี่ก็
อันนี้
อันนี้ก็
คือ
เป็นผลสดค่ะ ให้ชิมก่อน
อ๋อเป็นผลสดจากจากขออนุญาตเปิดแมสนะครับ
อ๋อ
ผลสดนะครับ นี่คือผลอินทผลัมนะครับ คล้ายๆลูกจะเมาะบ้านเรานะครับ
อืม
<laughs> แต่ว่าอร่อยครับผม
อ๋อนี่แช่เย็นใช่ไหมครับเนี่ย
กรอบ อร่อยมากครับ
เขากินยังไงเนี่ยผมไม่เคยกินนะ
ก็ยัดที่จมูกครับ
ค่ะ
<laughs> ให้ตายสิ <laughs> อันนี้ก็คือผลอินทผลัมครับพี่น้อง
อินทผลัมครับผม ที่
ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำครับ
ใครจะคิดว่าภาคอีสานจะปลูกได้
น้ำแปรรูปค่ะ
น้ำแปรรูป
นะฮะ
อืม
นี่ครับ อือหือ รสชาติเป็นไงครับ
อืม อร่อยนะ
อร่อย
หวานหวาน
อืมนะครับ
กรอบ หอม
หอม ปกติแล้ว มันสามารถทานได้ทั้งผลสดแล้วก็ผล
อืม
มีผลแห้งค่ะ
ผลแห้งด้วยผลแห้งคือก็คือเขาเอาไปทำเป็นแบบไหนครับ
อืม
คือมันผลแห้งของบ้านเราจะผลิตไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องนำเข้าค่ะ
อ๋อบ้านเราผลิตไม่ได้ อ๋อ
มันต้องให้มันแห้งคาต้นค่ะแล้วนำมาอบฆ่าเชื้อค่ะ
ให้มันแห้งคาต้นก่อน อืม
แล้วก็นำบรรจุกระป๋องขาย
อันนี้เราก็คือ ขายผลสดอย่างเดียว
ค่ะผลสดผลแห้งมีค่ะ
ตอนนี้อยู่อ๋อ
แต่ว่าเราต้องสั่งเข้ามา
อ๋อ ตอนนี้อยู่ ที่กิโลเท่าไหร่ครับบ้านเรา
อ๋อ อันนี้ที่ฟาร์ม
ถ้ามาซื้อจากจากจากฟาร์มเรา
ผลสดที่ฟาร์มขาย สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบไม่แพงนะบางพื้นที่
อืมไม่แพง
ค่ะ
หกร้อยเจ็ดร้อย
ไม่แพง
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบถ้า
จริงๆนะ นะครับ
สามโลขึ้นไปก็
ลดลงมาอีก
สี่ร้อย
อ๋อ สี่ร้อยครับผม
อ๋อตามจำนวนนะครับ
ค่ะ
ตามจำนวนนะฮะ
อืม
สามโลขึ้นไป
แล้วแล้วแล้วสำหรับเอ่อเนี่ยตัวกระป๋องนี่ครับน้ำ
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ขายกระป๋องยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
อืม
ไม่แพงนะ
ยี่สิบห้า
ถูกถูก
ถูกมาก แล้วก็เป็นอินทผลัมสดด้วย
ยี่สิบห้าบาท ใช่
ที่เราทำเองใช่ไหมผลิตเอง
ค่ะ มีบริษัทของเราอยู่ที่
อ
อ๋อมีบริษัท
ดำเนินการค่ะ
ืม
อืม
ตอนนี้ทางสวนก็ มีมีมีกี่ฟาร์มครับทางบ้านนาบ้านเราเนี่ย
บ้านนาบ้านเราจะมีหลายสวนอยู่
ลายสวนเนาะ
ค่ะ
อ
อยู่ที่สืวายจีกก็
ม กำลังที่กำลังสร้างใช่ไหมครับ
ค่ะเริ่มออกบ้างแล้วแต่ส่วนมากสวายจีกตอนนี้ที่ออกก็จะเป็นเพาะเม็ด
อ๋อ
อ๋อเพาะเม็ด
ค่ะ
ก็คือปลูกจากเมล็ด
ค่ะเพาะเม็ดก็คือปลูกจากเมล็ดแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ของที่สวนเราปลูกเนี่ยคือเป็นเนื้อเยื่อ
อ๋อเนื้อเยื่อ
ค่ะ
ครับพูดแล้วเดี๋ยวให้ทาง สาวแก้วพี่แก้วน้องแก้ว
พี่แก้วครับ <laughs>
พาชมสวนเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย let's go นี่ประมาณกี่ไร่ครับ
ฝั่งนี้สามสิบสามไร่
สามสิบสามไร่
ค่ะ
เราแบ่งเป็นโซนก็คือเป็นอินทผลัมทั้งหมดไหมหรือว่า
ค่ะเป็น
แบ่งเป็นโซนเอ่อโซนพักผ่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมีสวนพักผ่อนมีสระน้ำนะครับ
มีสระน้ำ ค่ะ
ปกติแล้วเราก็จะเปิดให้เข้ามาชมเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าช่วงสถานการณ์อย่างนี้ก็
ช่วงสถานการณ์นี้ก็มี ก็จะไม่ค่อยให้เข้าเท่าไหร่
ไม่ค่อยให้เข้าเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เข้าก็คือเข้าได้แต่ก็ดูที่จำนวนด้วยนะ
ค่ะอยู่ที่จำนวนแล้วก็ตามจะเดินตามจุดที่เรากำหนดให้
อืม
อ๋อครับผมนะครับ
อ๋อ โอ้ดูมุมครับพี่น้อง
แล้วปกติแล้ว
สวยมากเลย
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นมาจากทางไหน
ก็มีแถวแถวบ้านเรานี่แหละ
แถวบ้านเรานะครับเขาก็มาซื้อกันเนาะ
ค่ะ ก็มีต่างจังหวัดก็มีบ้างค่ะ
อ๋อเราแล้วอันนี้เราเราเราได้ส่งต่างประเทศด้วยไหม
ยังค่ะเพราะว่า <laughs>
ไม่พอ
ขายแต่ใช่
ใน
อ๋อ
ขายแต่ในสวนแล้วก็
อืม
อ๋อ
จะมีช็อปของเถ้าแก่อยู่ที่บางบ่อ
อ๋อที่บางบ่อด้วย
ก็จะส่งไปที่นู่นค่ะ
ครับผมโอ้เดินมาถึงสวนนี่บรรยากาศดีมากเลยครับแมวทักทายครับผม
โอ้ <laughs>
โอ้
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่เอ่อตัวต้นของอินทผลัม
อินทผลัม
อ๋อนี่คือต้นอินทผลัมนะครับใครที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่ฮะ
มาชมได้ครับพี่น้อง
ต้นนี้ครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ นึกว่าต้นนี้
<laughs>
เอ้าลูกมันเป็นกระดาษแบบนี้บอกครับ
คือเราต้องต้องปิดเอาไว้เพราะว่ากันแมลงอะค่ะ
อ๋อ กันแมลงนะครับมีมีอะไรบ้างมุ้ง
อ๋อ
ค่ะมีเป็นตะข่ายมุ้งตะข่าย
เป็นตะข่ายนะครับแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็มีกระดาษ
อู้
กระดาษ
เปิดเข้าเปิดออกจนขาดแล้ว
อ๋อเปิดเข้าเปิดออกจนขาดหมดแล้ว
อ๋อต้องต้องเปิด อ๋อ เปิดให้ชมใช่ไหม
เวลาก็เปิดอย่างนี้ค่ะ
เคยเห็นบอหมากบ้านคอยนี่เห็นบอ
อ๋อ <laughs>
คือเคยงามเออจับกอดถ่ายรูปกับช่ออินทผลัมได้แต่ห้ามเด็ด
อืม <laughs>
นี่คือข้อห้ามนะครับห้ามเด็ดเด็ดขาดด้วยพี่น้องนะครับ
ห้ามเด็ด แต่น้ำนี่
เนี่ย
อร่อยมากเลย
อืม ยกให้เลยครับอร่อยมากนี่นะครับ
ครับ
เดซโซดาครับผม
หอมครับ หอม หวาน
อย่างเนี่ย เอ่อ ประมาณอย่างกอเนี้ยประมาณประมาณกี่กิโลครับอย่างพวงเนี้ย
ตรงนี้
ถ้าถ้าตีด้วยคร่าวๆโดยประมาณ
โดยประมาณนะ
ประมาณห้ากิโล
ห้ากิโล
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 อู้
ครับผมต้นต้นหนึ่งเราจะไว้ประมาณกี่พวงครับ
ประมาณสิบ กว่า
อ๋อหรือ
สิบกว่าพวง
ใช่
อืมสิบกว่าพวงก็คือ
สิบห้า
หรือว่าแล้วแล้วแต่เขาเขาจะออกต่อต้นไหมครับ หรือว่าเราต้องจำกัดจำนวนให้เขาด้วย
ถ้าจำกัดมันก็ก็ดีนะคะเพราะว่ามัน
อ๋อ
อืม
แบบลูกจะได้
ลูกจะได้ใหญ่
สวยใหญ่
ครับ
สมบูรณ์
ค่ะ
ครับ
ครับผมนะครับ อันนี้ก็คือตรงบริเวณตรงนี้เราก็จะมีที่นั่งด้วยเนาะนะครับนั่งถ่ายรูปได้นะครับ
ค่ะนั่งถ่ายรูปค่ะ
อืม
อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปทางไหนต่อครับ
โอ้ ฝั่งนู้นมี
จะเข้าตรงนี้ไหม
เข้าเข้า
อ่ะชม
พาชมได้ถ้าถ้าพาชมได้ก็ไปกันได้
ชมชม <laughs>
<laughs> ก็คืออยากดูบริเวณครับผม
อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ย อันนี้มะพร้าวเตี้ยครับผมเมื่อกี้ผมแกล้ง
เย้ <laughs>
<laughs> โอ้อันนี้เราปลูกมะพร้าวเตี้ยก็คือมีสวนเกษตรให้ด้วยเนาะ
น้ำหอมค่ะ ค่ะฟาร์ม
นี่
อืม
น้ำหอม
มะพร้าวเตี้ยเตี้ยจริงๆครับผมนี่ต้องต้องนอนเก็บครับ
นี่ ถูกกับสกราวคนเยอะเลยเนาะสวนเกษตรเนี่ย
ครับถูกใจมากสวนเกษตร
<laughs>
<laughs> ในนั้นก็จะมีปลาแล้วก็ที่เดินท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ครับผมนะครับโอ้
ก็จะมีขุดสระน้ำเอาไว้ ไว้ใช้ในสวนค่ะ
อ๋อ
เอาไว้ใช้ในสวนก็คือรดน้ำ
ค่ะ
รดใช้น้ำจากตรงนี้รดเอา
แล้วก็ ค่ะ
อืมครับผมเดี๋ยวนี่อินทผลัมนะครับล้วนๆเลยโอ้ยอันนี้ปลูกมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ต้นริมถนนห้าปีค่ะ
ต้นริมถนนนี่ห้าปีครับแล้วต้นข้างในนู่นล่ะครับ
ค่ะ ข้างในสามปีค่ะ
สามปีนะครับเดี๋ยวเราเดินเราเดินใกล้ๆต้นทางนี้ได้ไหมหรือว่าถ้าถ้าเราเดินเฉียดเขาเขาจะมีอาการเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม <laughs>
<laughs> เราก็ตกใจเฮ้ยคนมาอะไรแบบนี้
เฉียดแล้วจะร่วง
อ๋อจะร่วง
เชื่อได้จะร่วง <laughs> อ๋อนี่นี่
<laughs> อุ้ย
อันนี้อันนี้มันยังเขียวเขียวอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้ห่อเนี่ย
คือยังยังไม่สุกค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีลูกจะออก
เอาแล้ว
เหมือน ระยะเวลาจะต่างกันเวลาออก
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ออกก่อนก็สุกก่อน
แล้วช่วงไหนที่ที่จะห่อครับ ช่วงอ่าเขาออกถึง
อ๋อพอเราผสมสมเกสรเสร็จมันก็จะมีลูก
อืม
ก็จะเริ่มห่อ
อืมอ๋อ
ติดเป็นลูกก็จะเริ่มห่อ
อืม โอ้สวยงามอันนี้พวงใหญ่มากเลยเนาะ พวงใหญ่มากๆนี่คือ
เวลาเราผสมก็
นี่คืออินทผลัมของอำเภอกระสัง
ค่ะ
ใครจะคิดว่ามันจะปลูกได้
<laughs>
นี่ครับของแท้นะครับ
แต่แล้วถ้ามีคนอยากจะปลูกนี่
อันนี้ได้ปลูกกับเขาไหมครับปลูกปลูกด้วยไหม
มีคนอยากจะปลูก
ใช่ถ้ามีคนอยากจะปลูกสามารถติดต่อขอรับขอซื้อต้นที่นี่ได้ไหม
อ๋อค่ะ ที่นี่มีต้นพันธุ์ขาย
อ๋อมีต้นพันธุ์ขายนะครับ
อืมก็พร้อมแนะนำวิธีการปลูกด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ใน
อ๋อ
แล้ว
ผู้จัดการจะมีความรู้ในเรื่องของ การปลูกอินทผลัม
ครับ
อ๋อการปลูก
ก็แนะนำได้ค่ะ
อ๋อครับผม
อืม
แต่ตอนนี้ผู้จัดการน่าจะไปขับรถอยู่เนาะ
ไปสวาจีค่ะ
อ๋อครับผมเราไปฝั่งนู้นอยู่นะครับ
ค่ะ
นี้อันนี้นะครับก็ระยะเวลากี่เดือนครับเราเราถึงสามารถเก็บผลผลิตได้เนี่ยที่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 เราเห็นมันมันห้อยๆอย่างเงี้ย
อ่า หลังจากที่เราผสมเกสร
อ๋อต้องนับวัน
ร้อยห้าสิบวันใช่
ร้อยห้าสิบวัน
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 กี่เดือนอ่ะ
ถ้าสามเดือนเก้าสิบ
สามห้าเดือน
ห้าเดือนโอ้นะครับ
ห้าเดือนหู
นานเหมือนกันนะแต่ว่า พอพูดถึงผลการตอบรับแล้วมันก็โอเคเนาะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
พวงหนึ่งได้ตั้งเยอะแยะ
หลายเลยต้นหนึ่งก็หลายพวง
นี่นะครับ ครับ เรา เรา จะรู้ได้ยังไงว่า ต้นไหนมันจะออกประมาณเท่าไหร่ รู้ไหม
อันนี้ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าต้อง
ไม่รู้
คือช่วงที่ออกดอกเราจะเดินตรวจทุกวัน
เดิน อ๋อเดินเดินดู
ทุกวันค่ะ
อืม
มีต้นไหนออกกี่กี่ช่อกี่ช่ออย่างนี้เราก็จะบันทึกเอาไว้
อ๋อบันทึกไว้เลย
ค่ะ และช่วงที่ที่แตกผสมเกสรเราก็ต้องบันทึก
ครับ อ๋อเราต้องบันทึก
เหมือนช่อนี้เป็นช่อที่เจ็ดสิบแปด
อ๋อ เจ็ดสิบแปดเนาะ
เราผสมเกสรเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
อ๋อนี่คือการการทำแบบนี้คือเราจะรู้เลยว่า
ค่ะ
เราสามารถจะไปเก็บวันที่เท่าไหร่ได้
ค่ะ คือช่อ
โอ
อืม
ไหนก่อ้นช่อไหนหลัง
ครับผม
ค่ะ
นะครับการดูแลยุ่งยากไหมครับการปลูกอินทผลัม
ก็ ไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ส่วนมากจะมีปัญหาพวกด้วง
ด้วง
อ๋อ
อืม
เหมือนอะไรนะที่ที่มันกินต้นมะพร้าวอ่ะ
อ๋อด้วงด้วงมะพร้าว
ที่มันมีงวงงวงใช่
ครับผมคือ
ถ้าถ้าตัวนั้น
กระแตะแงะ ไม่ใช่
อืม
ตัวนั้นตัวนั้นเข้าคือ
หมดเลย
ใช่เหมือนเหมือนโร
อ๋อ
อ๋อมันจะกินต้นเลย
บคอตรงนั้น
อ๋อกินต้นเลย
ใช่
โอ้
มันเข้าไปกินต้นแล้วก็วางไข่แล้วก็
อ๋
ขยายขยาย
ใช่
อ
พันธุ์แล้วก็ทำลายต้นอื่นต่อไป
ใช่
โอ้โห
อ๋อนะครับ อันนี้คือ
ปีนี้โดนหลายต้น
แต่ก็ต้องก็ต้องดูแลเนาะหมั่นดูแล
ใช่
มันดูแลเขานะครับ
เราต้อง ดูเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ถ้า
แต่ก็จะ
ส่วนที่ให้ผลผลิตแล้วตอนนี้มีประมาณกี่ต้นครับประมาณนะครับ
อ๋อเป็นร้อยต้นอยู่เนาะ
เป็นร้อยต้นอยู่ใช่ไหมเฉพาะที่ให้ผลผลิตก็อยู่คืออยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งคอกวัวก็
แล้วฝั่งโคกโอ้ฝั่งโคกวัวทางนู้นก็มีใช่ไหม
ค่ะ
โอ้
มีด้วย
อ๋อนะครับ คือเป็นฟาร์มแบบสมบูรณ์แบบเลย
ประมาณ
ปุ๋ยนะครับ เราใช้ปุ๋ยแบบ
ของเราก็มีปุ๋ยก็หลากหลายค่ะ
หลากหลายใช่ไหม
ค่ะ มีทั้ง
อ๋อ อินทรีย์เคมีก็มีบ้าง
อืมจะมีสูตรของที่พระเก
สูตรของเถ้าแก่ครับ
ให้มาแล้วก็จะมีใส่พวกปุ๋ยขี้ไก่
อืม
ขี้ไก่แล้วก็ขี้วัว
อ๋อครับผม
ที่ฟาร์มของเรานี่แหละ
อ๋อ
แล้วลูกที่ร่วงๆนี้มันคือมันสุกสุกจัดแล้วใช่ไหมหรือว่าอะไรครับฮะ
สุกค่ะ สุกแล้ว
สุกแล้วนี่อันนี้ก็คือเราสามารถเก็บไปกินได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อครับสุกนะครับ
อืม
เพราะที่ที่สวนของเราจะเข้าใช้เก็บคือจะไม่ใช้สารเคมีในช่วงที่ให้ผลผลิตค่ะ
นี่นะครับ อ๋อ อ๋อเราจะไม่ใช้สารเคมีเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเดินมานี่สูดอากาศแบบหายใจสบายเลย
ค่ะ
สบายเลยครับ
เนาะครับเนาะโอ้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในสวนฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับ ผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ว่าอ่าเป็นทีเด็ดของฟาร์มนี่
นี่นี่ใช่ครับ
<laughs> วิววิว
วิวนะครับ
<laughs>
ตามต้นไม้
ต้น ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นกาปู
อืม ต้นกล้ามปู
ค่ะ
ครับผมนู่นนะครับ จุดชมวิวนะครับ แต่เราก็ต้องเปิดประตูไปใช่ไหม
อ๋อ อ๋อล็อกอยู่บ่
ก็คือขออย่างเดียวขึ้นไปแล้วห้ามกระโดดลงมานะครับ
<laughs>
นี่ฮะโอ้นะครับ เดี๋ยวพาชม
ช่วงนี้ก็จะปิด
ภายในอ๋อช่วงนี้ปิดประตูไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามาช่วงที่ไม่มีเอ่อโรคระบาดก็คือแบบคนก็เข้าออกตลอดเนาะ
ใช่ ก็จะเข้าเดินเข้า
อืม
นี่คือบรรยากาศ
มา ชมวิวแล้วก็ถ่าย
ครับ
ภายในฟาร์มบ้านนาบ้านเรา
รูปได้
อืม
ครับ
ส่วนที่ตอนที่ตอนนี้ก็จะมีแค่ช่วงที่ให้เข้าก็มีฝั่งนู้น แล้วก็ถ่ายรูปฝั่งนู้นแต่
ทางนู้นก็คือ
อ๋อ
ในสวนก็คือไม่
ทางนู้นก็คือที่
ครับครับ
ให้เข้า
ปลูกใหม่เนาะกำลังปลูกใหม่
ค่ะ
ปลูกใหม่นะครับกำลังเพิ่มนะครับ
อันนี้ปลูกได้ ปีกว่า
แล้วฝั่งนู้นก็จะมีคนงานสวยๆนะครับ
ค่ะ สวยๆกำลังถอน
<laughs>
สวัสดีครับ
หญ้า
สวัสดีครับ
กำลังตั้งใจ
กำลังตั้งใจขุดดินใหญ่เลย
<laughs>
โอ้นะครับ มีแต่ปุ๋ยอินทรีย์ครับผมสังเกตดูขี้วัวขี้ควายใช่ไหม
ที่ ค่ะ
อ้าวอู้อันนั้นให้ลูกแล้วบอก
ค่ะ
อันนั้นกี่ปีครับนั่น
อันนี้อันนี้เป็นขนาดฮัสซา
ฮะ
ให้เพิ่งให้ปีแรก
โอ้ปีแรก
ปีแรกอืม
ค่ะ
แต่ว่าเราเราลงดินไปประมาณกี่กี่ปีครับนี่ไอ้ตัวนี้ แต่ให้ลูกปีแรกแล้วอู้หลายต้นเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
หลายต้นเหมือนกัน
ตอนนี้สองปี
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้แกฮาสโนด
<laughs> พัน
ตนอดไม่ไม่ใช่อินทผลัมใช่ไหมครับ
พันตะโนด ตะโนดไหมนี่ ซอกกราวตะโนดไหมซอกกราวคนยืงเนี่ย
ตนอดครับผมนะครับตนอดก็มีโอ้สุกก็มีครับผมนะครับ
<laughs>
อินทผลัมรูปแบบใหม่ครับลูกใหญ่นะครับ
นี่ก็เป็นจุดชมวิวครับของเอ่อฟาร์ม
นะครับคือแม่ลูก
โอ้ตอนแรกผมก็ว่านะเฮ้ยเขาไปถ่ายรูปที่ไหนวิวสวยจังเลย มีให้ที่ให้ขึ้นโอ้ที่นี่เองครับพี่น้อง
บรรยากาศสวยๆนะครับที่ ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับวันนี้โดย น้องแก้วนะครับพาเราชมสวนนะครับรู้สึกดีใจมากเลยนะครับถึงจะไม่เจอพี่สามารถนะครับแต่ว่า เราก็มาเจอพี่สาแก้วครับผม พาเราเดินชมสวนนะครับ ก็ถ้าไม่ติดโรคอะไรก็สามารถ
ชมได้ตลอด
ถ้าไม่มีโรคโควิดอะไรช่วงนี้เราก็สามารถแวะมาท่องเที่ยวกันได้เนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ฟาร์มบ้านนาบ้านเราตอนนี้ก็ เปิดให้ในส่วนของคนที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์
ค่ะ
สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับ ก็ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งถูกเนาะ
ค่ะ
นะครับก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ สำหรับฟาร์มตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณไหนครับเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกเรียกว่าบ้านอะไรครับ
อ๋อ ตรงนี้เป็นบ้านไผ่ลวกค่ะ
บ้านไผ่ลวกตำบล
ค่ะ ตำบลชุมแสงอำเภอ
ตำบลอ๋อตรงตรงนี้ขึ้นตำบลชุมแสงบอก
ค่ะ ชุมแสง
ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ใครเราจะคิดว่ากระสังนะปลูกชุมแสงได้เอ้ยไม่
เนี่ย
ปลูกอินทผลัมได้โอ้ เออเนาะนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆพี่แก้วเดินให้ชมสวยๆนะครับเดิน บรรยากาศดี ดีจริงครับผมนะครับนี่
วันนี้บรรยากาศเป็นใจด้วยนะครับวันนี้
ครับผมนะครับไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนครับ
ปกติผมเป็นคนขาวนะครับ ตั้งแต่ทำ YouTube มาผมดำเลยครับ เนี่ยก็พอพามาดูพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับสำหรับในส่วนของอินทผลัมที่
ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ภายในสวน
สวนบ้านนาบ้านเราหรือว่าฟาร์มบ้านนาบ้านเราเนาะ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นเอ่อศาลาริมน้ำครับ ฝั่งโน้นนะ
อยากจะฝาก
ก็มีวิวให้ถ่ายรูป
นะครับที่อยากจะมาซื้อนะครับ
สวยมากครับ
ก็ช่วงนี้ก็เปิดให้เขาซื้อได้นะคะ แต่ว่าก็ให้ชมสวนเป็นบางบางโซนที่เราจัดให้ชมค่ะ
อ๋อ จัดให้ชมนะ
ค่ะ ให้ถ่ายรูปได้บ้าง
แต่ว่าก็พยายามอย่ามากันเยอะ
ค่ะ
มากันน้อยๆนะครับผมมาไก่ด้วยครับมาเตะบน
เพราะช่วง
<laughs>
เจ๊กเมตมาเพ่งเลยมา
โอ้ ภายในสวนก็น่ามาเที่ยวมากครับพี่น้อง ก็ใครที่ เอ่ออยากจะเข้ามาก็ ช่วงนี้ก็เอ่ออาจจะงด
อ๋อแม่เนาะ
งดงดเดินเข้าชมภายในสวนครับหรือว่า
เนาะเมียเนาะเลย
จะเดินชมได้แต่ก็เอ่อ ไม่เป็นทางการเหมือนกับตอนที่ไม่เป็นโรคระบาดเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากจะจะอุดหนุนซื้อเอ่อไม่ว่าจะเป็นน้ำอินทผลัมแล้วก็เอ่อผล อินทผลัมครับก็เข้ามา
พูด อ๋อก็เลยเดี๋ยวพูดเองอะ
เอ่อ ซื้อได้ครับ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในฟาร์มบ้านนาบ้านเราครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น สถานที่ แบบ ให้ถ่ายรูป นะฮะ ก็วิวสวยงามมากเลย <laughs> ใครเอาคิงคองมาปล่อยนี่ <laughs> อี
นี่คือสวนแกงครับ
ครับก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของฟาร์มครับที่ ได้ ให้เข้ามารีวิวเนาะแล้วก็
ครับ
ให้อ่าอะไรนะชิม
ที่ช่อง
<laughs> ให้ชิมเอ่อ น้ำ อินทผลัมครับ แล้วก็ เมล็ดสดยี่เมล็ดสด <laughs> ผลครับผล ผลสด ก็รสชาติอร่อยมากครับพี่น้อง
เอ๊ะทำไมไม่เห็นผมอ่ะ
อ่ะ ใครจะมาก็มาได้ครับผม เอ่อฟาร์มบ้านนาบ้านเราก็ตั้งอยู่ที่บ้านไผ่ลวกครับ เส้นเส้นเส้นจากอำเภอกระสังไปตำบลลำดวนครับก็มาก็ตรงบ้านไผ่ลวกจะอยู่ซ้ายมือครับพี่น้อง
ครับผมจะเซ็นไม่ได้นะครับ
เส้นไม่ได้ <laughs> อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เรียกไปก่อน
ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับยี่ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม <laughs>